สวัสดีครับ วันนี้นะครับพี่หาวจะมาแนะนำอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องการโฟกัสไม่เข้านะครับของกล้องออโต้โฟกัสทั้งหลายนะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยพี่หาวมักจะได้รับคำถามอยู่เสมอว่าพี่หาวครับผมถ่ายรูปมาแล้วมัน ไม่ชัดนะครับ กล้องก็ดีเลนส์ก็ดีนะครับ ขอตังค์พ่อแม่มาเต็มที่เลยนะครับ ซื้อแบบว่า ครบเซตเลยนะครับ แต่ว่าโฟกัสแล้ว ไม่ตรงจุดนะอย่างเช่นโฟกัสที่ตานะครับ แต่มันไปชัดที่ใบหูนะครับ หรือก็มาชัดที่ข้างหน้าตรงจมูกนะครับ แต่ตาไม่ชัดไอ้สิ่งที่ต้องการให้ชัดมันไม่ชัดนะ ก็เลยกลายเป็นปัญหาก็จะต้องส่งเลนส์ไปที่ศูนย์ให้เขาจัดการ calibrate ให้นะครับว่าออโต้โฟกัสมันไม่เที่ยงตรงนะตรงนี้นะแล้วก็ต้องส่งบ่อยๆ มีเลนส์หลายตัวจะต้องส่งหลายครั้งนะครับ เพราะว่าตัวตัวเลนส์บางตัวมันจะมีปัญหาบ่อยๆ แล้วพอกลับมาใช้ใช้ไปเดี๋ยวเป็นอีกแล้วนะครับ มันก็จะวุ่นวายนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ตัวกล้องเองนะครับ ตัวบริษัทกล้องเองก็ทราบปัญหานะครับว่าเฮ้ย ส่งศูนย์บ่อยๆ ลูกค้าจะเหนื่อยนะครับวุ่นวายนะครับ แล้วก็ต้องบริการเยอะนะก็เลยบอกว่าเอางี้แล้วกัน ใส่ตัว calibrate มาไว้ในตัวกล้องเลยนะครับ ซึ่งกล้องใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวนี้หลายๆตัวจะมีอย่าง ห้า ดี Mark ทู ของพี่หาวเนี่ยจะมีตัว calibrate ตัวเลนส์เป็นตัวๆเลยนะครับ เลือกได้เลยว่า เลนส์ตัวนี้ เลนส์ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวไหนอะไรก็ว่าไป หรือจะเอาแบบ calibrate ทีเดียวแล้วเป็นทุกเลนส์เลยก็ได้ เพราะอาจจะเป็นเกิดจากตัวกล้องเองก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับมันมีหลายยี่ห้อทำออกมานะครับ แต่ของพี่หาวเนี่ยเป็น SpyderLensCal นะครับ เราสามารถที่จะทำเองได้ไม่ต้องส่งไปที่ศูนย์นะครับ ถ้ากล้องเรามีฟังก์ชันนั้นนะครับ ถ้ากล้องไม่มีฟังก์ชันนั้นซื้อมานี่ เอามาลองแก้วน้ำเลยนะ ใช้งานไม่ได้นะครับ ทีนี้เราก็ต้องเช็คดูก่อนว่ากล้องเรามีเปล่า ถ้ามีสมควรที่จะซื้อนะครับ พี่หาวแนะนำเลยว่า recommend เลยนะครับ highly recommend ว่า โอเคนะครับ เพราะว่ามันมันใช้ประโยชน์ได้จริงๆอ่ะมาดูนะครับ วิธีการใช้งานง่ายมากนะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับมันจะมีเป็นเหมือนสเกลไม้บรรทัดอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีตัวเป้าอยู่ตรงนี้ แต่จริงๆเป้ามันเป็นเป้าเล็กๆ อันใหญ่ๆเนี่ยไม่ได้ใช้หรอกนะครับ ใช้เป้าอันเล็กนี้ แล้วเราก็ทำไมครับ มาวางนี้ แล้วมันจะมีตัวล็อกนะครับ แล้วก็วางไปบนโต๊ะนะแต่ว่าโต๊ะเนี่ยนะครับจะต้องได้ระนาบคำว่าได้ระนาบหมายถึงยังไงนะครับ มันจะต้องไอ้ระดับน้ำตรงนี้เนี่ยนะครับ มันจะมีสเกลบอกไว้ว่าโต๊ะมันจะต้องเรียบจริงๆนะครับ ไม่ใช่เอียงไปเอียงมาอย่างนี้ พวกนั้นมันก็จะวัดระยะได้ผิดพลาด หรือจะวางไว้บนขาตั้งกล้องก็จะมีตัว ตัวนี้อยู่ด้วยนะครับอ่าแล้วเราก็วางลงไปนะครับ จากนั้นนะครับก็ใช้กล้องเนี่ยนะครับจะต้องเปิดที่ F สูงสุดกว้างสุด อย่างเช่นกล้องเราได้ตัวเลนส์ตัวนี้ได้ เอฟ สี่ นะครับก็เปิดที่ เอฟ สี่ ถ้าเลนส์ตัวนี้ได้ สองจุดแปด ก็เปิดที่ เอฟ สองจุดแปด ถ้าได้ หนึ่งจุดสี่ ก็เปิดที่ หนึ่งจุดสี่ นะครับเอากล้องมาวางนะครับในตัวใกล้ๆนี้แล้วก็โฟกัสแล้วก็ถ่ายที่จุดนี้นะครับให้ชัดนะทีนี้ถ้ามันชัดนะครับตรงศูนย์เนี่ยมันจะต้องชัดด้วย ถ้าเกิดว่าเลนส์มันปกติกล้องมันปกติ แต่ถ้าไม่ปกติเนี่ยบางทีมันอาจจะไปชัดที่ข้างหลัง อ่าก็คือกลายเป็น back focus ไปซะนะครับถ้าเกิดว่ามันมาชัดตรงนี้ก็กลายเป็น front focus ไปซะนะ พอจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับก็กลับมาที่กล้องอ่ามาดูซูมดูนะครับซูมดูให้ให้จอมันใหญ่อ๋อเฮ้ยมันมันไปโฟกัสข้างหลังนะมันโฟกัสข้างหน้านะเราเข้าไปที่เซตที่เมนูนะครับใน ห้า ดี Mark ทู จะเป็น auto focus นะครับเข้าไปเช็คปุ๊บแล้วเราก็เลื่อนสเกลในนั้นตามที่ต้องการให้ได้ว่าอ่าอันนี้มันไปมากน้อยเท่าไหร่นะครับคาดเคลื่อนไปมากน้อยเท่าไหร่เราก็ กดโอเคเพื่อตั้งค่าเอาไว้นะครับเวลาที่เราใช้เลนส์ตัวนี้เราก็ ล็อกเข้าไปได้เลยนะครับ กล้องก็จะจำเอาไว้ว่าอ๋อพอ attach เลนส์ตัวนี้เข้าไปเมื่อไหร่ จะมีการ shift focus ให้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นทุกตัวก็ทำทุกตัวนะครับแล้วก็ตั้งกับเลนส์ไว้ทุกตัวกล้องเปลี่ยนเลนส์ปุ๊บกล้องมันจะรู้เอง